ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้มาเล่าสู่กันฟังครับว่า ตอนนี้ก็วิ่งแกร็บได้ประมาณ เดือนประมาณ ร่วม30วันแล้วนะ สำหรับผมนะประมาณ25วัน30ก็มาอัปเดตว่าวันนี้วันที่16 7ธันวา67นะครับ ก็หลังจากวิ่งปุ๊บวันนี้วิ่งตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง 6 โมงครึ่ง 18:30ก็ประมาณ5 ชั่วโมงครึ่ง ครับ คนมักจะถามว่าคุ้มไหมได้ไหมบอกอ่ะได้ได้อะไรคนจะถามเนี่ยบอกเลย วันนี้ได้712 บาท ได้712 บาทก็หักประมาณ 3-40% นะ30เท่าที่เรา ครับขอบคุณครับอันนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวครับ ผักยกครับ อันนี้อยู่แถวดอนหวายก๋วยเตี๋ยวกวนอู ที่นี่ก็หอมครับหอม ก็ ผมว่าได้ รวมค่าวิ่งประมาณสัก 1,200 ได้ก็เหลือประมาณสัก712 บาท ถ้าค่าน้ำมันก็สัก300ไป เหลืออยู่400ประมาณนะประมาณ300 350ไปประมาณเนี่ยนี่อยากรู้คนก็จะถามประโยคเนี่ยตอบไปเลยนะคาดว่าเติม800อันนี้ก็ใช้ไปสัก300กว่าบาทเหลือสัก350ถึง400 บาทนะครับ ถามว่า อยากวิ่งต่อไหม ก็ยังอยากวิ่ง นะ ก็เพราะอะไรก็เพราะว่าหนึ่ง มันได้ใช้สมองนะในการคิด จะเป็นอัลไซเมอร์นะอายุมากต้องใช้สมอง เบรก นู่นเบรกนี่การวางแผนในการรับคนอะไรเงี้ยมันสนุกนะ แล้วก็ผมไม่ชอบ คุย คนก็ชอบคุยนะตอนแรกเขาบอกบางคนไม่ชอบคุยผมก็ไม่คุยนะถามก็นั่งวันนี้ก็เจอฝรั่งอะไรหนึ่ง นะครับแล้วก็เจอไอ้สิ่งที่ ไม่คาดฝันเช่น กลิ่นเนาะกลิ่น คุณสูบบุหรี่เนาะมันติดมา ก็เหม็นรถผมก็ หลังเขาลงปั๊บก็จอดให้แอร์ไล่อะไร นะ หรือแม้แต่ ผู้หญิงกินน้ำหอม ก็คือผมไม่ชอบแพ้นะอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับแล้วก็ พอตอนนี้ประมาณทุ่มกว่าๆมาถึงตอนบ่ายครับกินตอนบ่ายทุ่มตาก็จะแบบ เจ็บหน่อยล้าหน่อย ตู้ไหนพอไม่ไหว ก็หยุดแค่นั้นนะครับแต่วันนี้ข้อเสียนั่นคือ ไม่แทบไม่ได้ลงจากรถเลยครับ พอจะลงก้าวไป10 ก้าวจะเข้าห้องน้ำไปเยี่ยว พอเบรกปั๊บผมก็จะรีบใกล้ๆไม่ให้เขากังวลเนาะเขาจะดูว่าเราวิ่งถึงไหนมันจะวนเส้นนะครับก็ผมเป็นคน ขี้เกรงใจก็ต้องรีบทำหน้าที่ดีสุดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ มีคนชมว่าโอ้รถสะอาดเนาะวันนี้ โอ้ รถแบบ กิ๊กข้างในน่ะแบบมันสะอาดเพราะขอบคุณครับนะเพราะฉะนั้นเป็นการ ทำงานเป็นการสร้างมนุษยสัมพันธ์เป็นการทำให้เรา ไม่ว่า มีสุขภาพจิตสำคัญคือเรื่องสุขภาพจิตนะถ้าอันไหนสิ่งเราชอบเราทำเรามีความสุข เราก็จะโอเคกับมันทำได้สบาย ครับถึงได้มากได้น้อยไม่เป็นไรครับนะ ก็ เช้าๆก็ไปรดน้ำต้นไม้บ้าง แต่วันนี้ผมก็มาสักเที่ยงวิ่งออกประมาณบ่ายโมง ก็เสร็จตอนนี้เสร็จประมาณ 6:30 ตอนเย็น แล้วก็ได้ประมาณ 12-13 ราย ราย70 บาทก็ได้53 บาทอะไรเงี้ย70คือ นะมันก็ได้หักประมาณ30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถึง 40% เลยนะบางที่นะครับ ก็สนุกตื่นเต้นถ้าไม่ได้ทำอะไรก็วิ่งแต่มาถึงบ้านก็รับไม่เคยอยากทำอะไรนอน ครับนี่ชีวิต ชาวแก๊ปวันนี้ครับวันที่17 ธันวาคม ก็สนุกกับมันได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแวะกินก๋วยเตี๋ยวโอ้ นี่ เดี๋ยวตากล้องลืมไป นี่ลองชิมไปดูนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวกระลูนก็เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นสั่งน้ำใสลูกชิ้นนะครับ ตากล้องลูกชิ้นเนื้อผมลูกชิ้นหมูครับ เขาลองดูลาบผมจะลาบ เอารุ่นเอ้ยบวนอู้ ชอโชคชัย ผมสั่งเส้นใหญ่ครับ กินแต่ละวันไม่เหมือนกัน เราก็จะไม่ใช้ผงชูรสเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ใส่อะไรไม่เติมไม่ปรุงซ้ำ จะชอบอย่างนี้ กะปิแล้วก็จิ้มอะไรพริกดิบเนี่ย ครับ เล่าสู่กันฟังครับ ชีวิตชาวแกร็บคาแกร็บ แกร็บที่เป็นแท็กซี่นะครับ ไม่ใช่แกร็บ รับส่งของมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่นะ ครับก็มันดีครับ ได้ใช้ความคิดความอ่านตลอดเวลาเลย ห้ามกระพริบตา กระพริบตาเกิดอุบัติเหตุเลย <laughs> ครับเพราะว่า <coughs> เผื่อใครจะเอา คิดจะขับแกร็บก็ ดีกว่าอยู่บ้านเนาะ <laughs> ครับสวัสดีโชคดีเป็นทางใจครับสวัสดีครับ